เจ้าเอกพิทักษ์ก็ขึ้นไปแล้วเงินอัดฉีดจากเฮียตีหนึ่งแสนบาทนะครับผมพลิกเอาชนะคะแนนคู่ชกไปได้นะครับผม เอาละครับเฮียอูดเฮียอูด นี่ครับเฮียตีนะครับเฮียตีให้อาชีพหนึ่งแสนเลยครับอ้วนมือจดเสื้อลายก็โบกอย่างเดียวก็มือโบกน้ำเงินอย่างเดียวก็บอกยกนี้แดงต่อสองหนึ่งครับอ่าอ้วนสร้างบรรยากาศกับเฮียตีครับจนชนะจนได้ครับแล้วก็มอบอาชีพให้ฝ่ายน้ำเงินหนึ่งแสนบาทเลยครับผม เอาละครับเฮียตีที่เก้าเก้าครับหนึ่งแสนบาทไทยเลยครับผมอ่า เอาละครับนี่ก็บรรยากาศสนามมวยรังสิตครับวันนี้ก็นัดสุดท้ายแล้วครับของมวยมันวันศุกร์นะครับผม จะมีแบบไหนห้ายกสามยกก็ลุ้นติดตามกันต่อไปนะครับผม นี่นะใต้กูบอลกับใต้กูบอลก็หัวใต้กูบอล เอาละครับนี่ครับหนึ่งแสนบาทครับนัดสวัยห่อหมกพาไปรับด้วยตัวเองเลยครับว่าขึ้นไปกันที่จิมมี่ครับผมน่าจะแสนกว่านะครับนะเฮียตีหนึ่งแสนบาทแล้วก็มีจิมมี่อีกนะครับผมอ่ายอดเต็มเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ เอาครับนี่บรรยากาศสดๆสนามมวยรังสิตเลยนะครับผมสวัสดีครับ